สมเด็จนโรดมสีหนุสละราชบัลลังก์ เมื่อปี
อืม
2004 เพราะเห็นโอรสองค์โตซึ่งเป็นนายกแล้วก็ถูกฮุนเซนชนะมาตลอด
ครับ อืม
แล้วก็ฮุนเซนหลอกใช้มาโดยตลอดก็ยอม
อืมอืม
แล้วก็ร้ายกาจไปกว่านั้นก็คือว่าพระองค์ไปปิ๊งกับนางอัปสราที่สวยที่สุด
อืม
ก็ถ้าจำได้ก็คือ ที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุ นะครับ
ครับ
ในการเลือกตั้งปี 2018 ก็เสียชีวิต
อืม ครับ
เจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็เสียไปแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว
อืมครับ
ก็เลยเหลือพระโอรสของพระองค์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคฟุนซินเปก ซึ่งคนคนนี้ถ้าพูดตามเชื้อพระวงศ์เนี่ยมีสิทธิ์ขึ้นเป็นกษัตริย์
อืม
นะครับกษัตริย์องค์ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพระโอรสของเจ้าสีหนุนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าต่างพระมารดากับเจ้ารณฤทธิ์
อืม ครับ
จริงๆเจ้ารณฤทธิ์ก็อยากเป็น
อืมครับ
กษัตริย์นะ ฮุนเซนไม่ให้เป็น
โอ้คุณเซนบอกได้ขนาดนั้น
ใช่ ก็คือถ้าเป็นก็ต้องมาเป็นเสี้ยนหนามชั้นต่อไป
อ๋อ
ก็เลยเลือกองค์ที่อ่อนแอที่สุด
ครับ อืม
นะครับก็คือสมเด็จนโรดมสีหมุนี
ครับ
ซึ่งพระองค์จะไปในทางเต้นบัลเล่เล่นเปียโน <laughs> คือแบบคลาสสิกนะฮะอยู่เวียนนาโน่นนะออสเตรียแต่อยู่มาวันหนึ่งพระองค์ต้องมาเป็นกษัตริย์นะฮะก็คือพระมารดาของพระองค์ก็คือพระราชินี
อืม ครับ อืม ครับ
นะที่เราเรียกพระราชินีโมนิกส์ถ้าเป็นแบบออกเสียงแบบฝรั่งนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาเขมรเขาเรียกว่าโมนีเนียต
อืม ครับ อืม
แปลเป็นไทยว่ามณีเนตร
มณีเนตรอ่า
มณีเนตรโมนีเนียตเนี่ยแหละ
ครับ
นะครับก็คือสีหมุนีก็คือเอาชื่อแม่กับพ่อมาบวกกัน
อืมอืม
ก็เลยเป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบัน
ครับ
ก็คือลำดับที่122 ตามประวัติศาสตร์ของกัมพูชา
ครับ อืม